เราได้ยินกันมาตั้งแต่เกิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา ทุกวันนี้ก็อยู่มาจนอายุ 30 บ้าง 40 บ้าง 60 70 บ้าง ก็ยังได้ยินอยู่เหมือนเดิมว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาทำไมประเทศที่เริ่มพัฒนาพร้อมๆกับเราเขาพัฒนากันไปจนเสร็จหมดแล้ว แล้วประเทศเราเนี่ยจะพัฒนาเสร็จเมื่อไหร่ ขอเชิญพบกับคลิปในซีรีส์ทำไมประเทศไทยกำลังพัฒนาตลอดไป วันนี้มาใน EP แรก เราควรจะรวยจากภาคอะไร ขอเริ่มคลิปนี้จากการแนะนำภาคธุรกิจ 3 ภาคกันก่อนนะครับ ก็คือจะมีภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคบริการ ภาคเกษตรเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกิดจากการผลิตขั้นแรกไม่ได้มีกระบวนการอะไรมากมาย ยกตัวอย่างอย่างเช่นข้าวที่เราไปเกี่ยวขึ้นมาได้เลย หรืออย่างมะม่วงที่เราปลูกไว้แล้วก็ไปเก็บมาได้เลย แต่บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าภาคเกษตรน่าจะหมายถึงพวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะ คือภาคเกษตรมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่พืชผลด้วย อย่างการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ถือว่าเป็นภาคเกษตรหมดเลย รวมไปถึงการทำการประมงการจับสัตว์น้ำก็เป็นภาคเกษตรเช่นเดียวกัน สถานการณ์ภาคเกษตรในประเทศไทยตอนนี้คือภาคเกษตรจะทำรายได้ให้กับประเทศ 10% ของรายได้ทั้งหมด แต่ภาคเกษตรมีจำนวนแรงงานไทยที่อยู่ในภาคเกษตรมากถึง 30% ของจำนวนแรงงานทั้งหมด ภาคต่อมาคือภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมจะเป็นการผลิตขั้นที่สูงขึ้นจากภาคเกษตร ก็คือจะไม่ใช่แค่เก็บเกี่ยวแล้วเอามาขายได้เลย แต่ต้องผ่านกระบวนการอะไรบางอย่างก่อน อาจจะเป็นสิ่งที่ผลิตง่ายๆ อย่างเช่นเสื้อผ้า หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ต้องผลิตอย่างซับซ้อนเช่นรถยนต์ สถานการณ์ภาคอุตสาหกรรมในไทยคือทำรายได้ให้ประเทศประมาณ 30% แต่มีแรงงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเพียงแค่ 20% เท่านั้น ลองเทียบกับภาคเกษตรดู ภาคเกษตรใช้แรงงานถึง 30% แต่ทำรายได้ได้แค่ 10% ภาคอุตสาหกรรมใช้แรงงานน้อยกว่าแค่ 20% แต่ทำรายได้มากกว่าถึง 3 เท่าที่ 30% ส่วนภาคสุดท้ายคือภาคบริการ ก็คือจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ผลิตสิ่งของขึ้นมาเหมือนกับภาคเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม ตัวอย่างภาคบริการก็อย่างเช่นท่องเที่ยว ค้าปลีก พวกซื้อมาขายไปนี่ก็ถือว่าเป็นภาคบริการหมดเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นซาบีน่า ซาบีน่าเมื่อก่อนเขาจะมีโรงงานผลิตชุดชั้นในของตัวเอง ผลิตออกมาแล้วก็เอาชุดชั้นในเนี่ยไปขาย เท่ากับว่าซาบีน่าอยู่ในภาคอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้ซาบีน่าปิดโรงงานไปหมดแล้ว ใช้วิธีไปจ้างโรงงานอื่นผลิตแทน แล้วก็เอาชุดชั้นในซาบีน่าที่ได้จากการผลิตไปขาย ซาบีน่าในปัจจุบันจึงไม่ใช่ภาคอุตสาหกรรมแล้ว แต่ว่ากลายเป็นภาคบริการที่ซื้อมาขายไป หรืออย่างธุรกิจโรงแรม ห้างสรรพสินค้า ทนายความ สำนักงานบัญชี ก็เป็นภาคบริการทั้งหมด สถานการณ์ภาคบริการในไทยก็คือเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศเราในตอนนี้คือเป็น 60% ของรายได้ทั้งหมด แล้วก็มีแรงงาน 50% อยู่ในภาคบริการ ถ้าเทียบกับภาคเกษตรแล้วแรงงานในภาคบริการทำเงินได้เยอะกว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับภาคอุตสาหกรรมแรงงานในภาคอุตสาหกรรมก็ยังทำเงินได้เยอะกว่าแรงงานในภาคบริการ อันนี้คิดเป็นจำนวนรายได้ต่อหัวนะว่าต่อคนนึงเนี่ยภาคไหนทำรายได้ได้เยอะที่สุด ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญว่าเราควรโฟกัสไปที่ภาคไหนล่ะ ภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม หรือว่าภาคบริการดี เริ่มที่ภาคแรกกันก่อนคือภาคเกษตร ภาคเกษตรนี่เป็นภาคที่ข้อเสียเยอะหน่อยนะ แล้วก็ไม่ได้มีใครไปโฟกัสที่ภาคเกษตรแล้วในโลกทุกวันนี้ ข้อเสียข้อแรกของภาคเกษตรเลยก็คือทรัพยากรจำกัด ถ้าเราพึ่งพาภาคเกษตรเป็นหลักเนี่ยแล้วเราไปพึ่งแบบการปลูกมะม่วงการจับปลาการเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก ถ้ามีวันหนึ่งปลามันหมดขึ้นมา หรือว่ามะม่วงเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่จนปลูกมะม่วงไม่ได้อีกขึ้นมา หรือว่าดินที่ใช้ปลูกข้าวอ่ะมันเสียหมดแล้วไม่มีดินให้ปลูกข้าวเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แบบนี้ถ้าเราพึ่งพาภาคเกษตรแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้มาก็เจ๊งเลยนะครับเพราะว่าทรัพยากรอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญกับภาคเกษตรมากและทรัพยากรบางอย่างมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป อีกอย่างที่สำคัญเลยของภาคเกษตรนะคือถูก disrupt ง่ายมากคือมันโดนอะไรมาแทนที่ง่ายมากเลยแล้วก็ถ้าเราพึ่งพาสิ่งนั้นอยู่อ่ะแล้วสิ่งนั้นมันโดนอะไรสักอย่างมา disrupt เราก็จะเจ๊งเหมือนกันนะผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในโลกเรานะครับก็คือในประเทศเปรู เปรูเป็นประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งมีอยู่ยุคหนึ่งเปรูอ่ะเป็นประเทศที่รวยมากๆ สิ่งที่ทำให้เปรูรวยมากๆในตอนนั้นก็คือขี้นก ประเทศอื่นก็มีขี้นกทำไมเปรูมันถึงรวยกว่าประเทศอื่นล่ะ นั่นก็เพราะว่าขี้นกเปรูอ่ะไม่เหมือนขี้นกประเทศอื่น เพราะว่านกที่เปรูอ่ะกินแต่ปลาดีๆทำให้ขี้นกของประเทศเปรูมีสารอาหารมากเอามาทำปุ๋ยแล้วต้นไม้เจริญงอกงาม เปรูก็เลยเป็นประเทศที่รวยมากเลยจากการส่งออกไอ้ขี้นกเทพของประเทศเนี่ยแหละ แต่ขี้นกก็เป็นผลิตภัณฑ์จากภาคเกษตรเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเก็บเกี่ยวขั้นแรกแล้วก็เอามาใช้ได้เลย จึงมีข้อเสียจากภาคเกษตรย้อนกลับไปข้อแรกก็คือทรัพยากรหมด มีอยู่วันหนึ่งขี้นกในเปรูเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนขี้นกเริ่มหมดลง ประกอบกับเมื่อขี้นกเป็นสินค้าภาคเกษตรจึงถูก disrupt ได้ง่าย เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแทนที่ขี้นกซึ่งทำปุ๋ยเทพได้เหมือนกันคือเป็นปุ๋ยที่คุณภาพดีโดยไม่ต้องง้อขี้นกเปรูแล้วนั่นก็คือดินประสิว เมื่อเกิดปัญหาขี้นกหมดแล้วก็เริ่มใช้ดินประสิวกันแทนที่ขี้นกเปรูก็เลยเริ่มจนลงจนลงจนลง ประเทศที่พังงาดขึ้นมาแทนเปรูในตอนนั้นก็คือชิลี เพราะว่าชิลีอ่ะทำสงครามแล้วก็ได้พื้นที่ที่มีดินประสิวไปเป็นจำนวนมากในตอนนั้น แต่ดินประสิวก็ไม่ได้ต่างอะไรจากขี้นกตรงที่มันเป็นสินค้าภาคเกษตรเหมือนกันเป็นสินค้าขั้นแรกเหมือนกัน ไม่นานดินประสิวของชิลีก็โดน disrupt เหมือนกับขี้นกของเปรู เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์อยู่คนหนึ่งคิดวิธีสกัดไนโตรเจนจากอากาศได้ ไม่ต้องไปพึ่งพาดินประสิวไม่ต้องไปพึ่งพาขี้นกก็สร้างปุ๋ยไนโตรเจนได้แล้ว คนก็หันกันมาใช้วิธีสกัดไนโตรเจนจากอากาศกันเพราะว่าอากาศมันมีอยู่ทุกที่แล้วก็เอาไนโตรเจนจากอากาศได้แหละง่ายดี พอดินประสิวเหงาลงชิลีก็เลยเริ่มเหงาตาม อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับจากขี้นกมาจนถึงดินประสิวที่ถ้าเราพึ่งพาสินค้าภาคเกษตรมากเกินไปแล้วถ้าสินค้านั้นโดน disrupt หรือว่าทรัพยากรหมดไปอ่ะประเทศก็จะเหงาจัดเลย ตัวอย่างหนึ่งในประเทศกัวเตมาลา คือเขาจะมีแมลงเทพอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าแมลงโคชินิวแมลงโคชินิวเนี่ยให้สีแดงที่แบบเป็นแดงเบอร์กันดี้ที่แดงสวยมาก คือเป็นสีแดงเข้มที่ใช้กับผ้าคลุมสันตะปาปาในตอนนั้นกัวเตมาลาก็เลยรวยจากการส่งออกสีจากแมลงโคชินิวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีแดงที่หาจากที่อื่นได้ยากในโลกกัวเตมาลาก็เลยเริ่มรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะว่ามีแมลงโคชินิวอันนี้ ก็เหมือนเดิมพอเราพึ่งพาสินค้าภาคเกษตรมากเกินไป วันหนึ่งโดน disrupt วันหนึ่งมนุษย์สังเคราะห์สีได้เอง มนุษย์ทำสีแดงแบบเทพๆได้เองโดยไม่ต้องพึ่งแมลงโคชินิวแล้วกัวเตมาลาก็เลยเริ่มจนลงจนลงจนลงไม่ต่างจากชิลีกับเปรู นอกจากข้อเสียเรื่องทรัพยากรหมดเรื่องโดน disrupt ได้ง่าย สินค้าภาคเกษตรยังมีข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือรายได้ต่อหัวต่ำภาคเกษตรของไทยมีแรงงานถึง 30%แต่ว่าทำรายได้ได้แค่ 10%ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีแรงงานแค่ 20%แต่ทำรายได้ได้มากกว่า 3 เท่าที่ 30% ทำไมรายได้ต่อหัวต่ำขนาดนั้นก็เพราะว่าสินค้าการเกษตรมันขายได้ราคาไม่ได้สูงมากผมเคยไปเที่ยวน่านแล้วเห็นนาเยอะๆมันสวยดีก็คิดว่าแบบเราเบื่อชีวิตในเมืองแล้วเรามาปลูกข้าวกินที่แถวๆนี้ดีกว่าแล้วก็เอาข้าวไปขายมันก็น่าจะพออยู่ได้แหละมั้งแต่พอผมไปหาข้อมูลจริงๆนาข้าวอ่ะได้เงินได้กำไรนะแค่ปีละประมาณ 6,000 บาทเองอันนี้เป็นแบบเท่าที่ผมหาจากชาวเน็ตอ่ะอันนี้เป็นเรทที่เยอะที่สุดแล้วนะปีละ 6,000 บาทบางนาได้แค่หลักร้อยก็มีหรือบางนาขาดทุนก็มีแต่ต่อให้เราคิดแบบเยอะเลยนะก็คือปีละ 6,000 บาทสมมุติเราอยากได้เงินเดือนละ 30,000 บาทปีนึงเราต้องได้เงิน 360,000 บาทเท่ากับว่าเราอ่ะต้องมีนาถึง60ไร่เลยนะคือไม่ใช่น้อยๆเลยนะกว่าจะทำเงินได้แค่เดือนละ 30,000 บาทเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมปัจจัยโหดๆอีกอย่างเช่นน้ำท่วมอย่างเช่นโรคระบาดในข้าวที่ถ้ามันมาทีก็หายไปทั้งนาเลยข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียของภาคเกษตรนะครับก็คือภาคเกษตรอะราคาสินค้ามันจะขึ้นลงตามแบบตามรอบมันไม่แน่ไม่นอนขนาดนั้นพี่น้องชาวใต้ที่เคยปลูกยางพาราหรือเคยค้าขายดีบุกจะรู้ดีว่าราคาดีบุกกับยางพารามันเหวี่ยงมากเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงถ้าช่วงไหนลงยาวๆก็ซึมเลยด้วยเหตุผลทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเลยทำให้ภาคการเกษตรไม่ได้เป็นภาคที่ประเทศอะควรจะไปพึ่งพิงให้เป็นเดอะแบกของประเทศขนาดนั้นญี่ปุ่นนะครับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ไม่หยุดอยู่แค่ภาคเกษตรญี่ปุ่นเคยส่งออกไหมหนอนไหมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็พอเห็นภาพแล้วว่าถ้าเขาพึ่งพาภาคเกษตรเป็นเดอะแบกต่อไปแล้วถ้าวันหนึ่งทรัพยากรหมดเกิดวันหนึ่งโดน disrupt แบบเปรูที่โดน disrupt ขี้นกแบบชิลีที่โดน disrupt ดินประสิวแบบกัวเตมาลาที่โดน disrupt แมลงสีแดงญี่ปุ่นก็จะจนลงนะครับญี่ปุ่นก็เลยถึงแม้ว่าเราจะผลิตหนอนไหมได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าเราต้องไปอยู่ภาคอุตสาหกรรมก็เลยเกิดโตโยต้าขึ้นมานะครับในญี่ปุ่นตอนนั้นแต่ที่พูดมาทั้งหมดผมไม่ได้หมายความว่าเราควรทิ้งภาคเกษตรไปโดยสิ้นเชิงนะคือภาคเกษตรอ่ะก็ควรมีอยู่บ้างเพราะว่าภาคเกษตรจำเป็นกับประเทศในฐานะความมั่นคงด้านอาหารวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมาในโลกเราก็ไม่รู้อย่างน้อยประเทศเราก็จะยังต้องมีอาหารกินนะครับภาคเกษตรจึงมีความจำเป็นอยู่แต่เราไม่ควรให้ภาคเกษตรเป็นเดอะแบกทางเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ไม่ควรเก็บแรงงาน 30% ไว้กับภาคเกษตรเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าแรงงานควรไปกระจายอยู่ภาคอื่นๆที่ทำรายได้ที่มากกว่าภาคเกษตรเพื่อชีวิตที่ดีของแรงงานแล้วก็เพื่อรายได้โดยรวมของประเทศด้วยทีนี้เรามาต่อกันที่ภาคบริการก็คือผมบอกตรงไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าภาคอุตสาหกรรมเจ๋งสุดเราก็เลยมาพูดภาคบริการก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปิดท้ายด้วยภาคอุตสาหกรรมภาคบริการนะครับนึกภาพท่องเที่ยวนึกภาพโรงแรมนึกภาพค้าปลีกข้อเสียของภาคบริการเลยนะ supply chain ของภาคบริการมันจะสั้นกว่าภาคอุตสาหกรรมยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเปิดโรงแรมอยู่ตรงน้องหมูเด้งคนมาพักโรงแรมผมเงินเนี่ยก็จะได้ที่ผมแล้วก็ได้ที่บรรดาพนักงานของผมแล้วมันก็จะจบแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรม supply chain มันจะยาวมากเงินมันจะกระจายไปที่หลายๆคนเดี๋ยวจะอยู่ในส่วนภาคอุตสาหกรรมนะครับว่าเงินมันจะกระจายไปยังไงถ้า supply chain มันยาวมากทีนี้มันจะมีความเข้าใจผิดอยู่นิดนึงนะครับเกี่ยวกับภาคบริการคือคนจะเชื่อว่าสิงคโปร์กับสวิตเซอร์แลนด์เติบโตเพราะภาคบริการเพราะนึกถึงสิงคโปร์ประเทศเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากน่าจะไม่ได้ผลิตอะไรหรอกก็น่าจะใช้ภาคบริการพวกบริการทางการเงินบริการทางกฎหมายแล้วก็บริการทางไอทีชั้นสูงที่จะเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจสิงคโปร์ขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ก็ดูคนไปเที่ยวกันอีกส่วนมากไปเที่ยวแบบหรูหราไปดูภูเขาไปดูอะไรไปกินช็อกโกแลตมันก็น่าจะใช้ภาคบริการก็คือการท่องเที่ยวเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตามตัวเลขรายได้จากภาคอุตสาหกรรมต่อหัวนะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นอันดับที่ 1 ของโลก และอันดับที่ 2 ของโลกก็คือสิงคโปร์นั่นเอง เพราะฉะนั้น 2 ประเทศเนี่ยยังพึ่งพาภาคอุตสาหกรรมมากในการเป็นเดอะแบกของประเทศนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่าเขาใช้ภาคบริการนะ สิ่งที่สวิตเซอร์แลนด์ผลิตมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่เห็นได้ชัดเหมือนกับประเทศอื่นๆ คือมันจะเป็นเครื่องจักรที่แบบแม่นยำสูงที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเทพๆ ซึ่งเราในฐานะประชาชนทั่วไปเราก็ไม่ค่อยได้เห็นของพวกนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามาจากสวิตเซอร์แลนด์หรืออย่างเคมีภัณฑ์บางอย่างที่ใช้ในโรงงานก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นผู้ผลิตรายใหญ่เหมือนกัน นี้ก็มาถึงภาคอุตสาหกรรมกันแล้วนะครับ เริ่มที่ข้อดีของภาคอุตสาหกรรมก่อน ข้อดีข้อแรกเลยคือ supply chain ยาว ตอนพูดถึงภาคบริการเมื่อกี้นะครับว่า supply chain สั้นว่าถ้าผมเป็นโรงแรมน้องหมูเด้งก็จะมีแค่ผมแล้วก็พนักงานของผมไม่กี่คนที่ได้ประโยชน์จากการที่คนมาพักในโรงแรมของผม หรืออย่างภาคเกษตรเนี่ยถ้าผมเป็นชาวนาใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีลูกจ้างบ้าง คนมาซื้อข้าวคนที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นแค่เจ้าของนากับลูกจ้างแค่ไม่กี่คน แต่ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมยกตัวอย่างรถยนต์นะครับเราอาจจะไม่เห็นภาพว่ารถยนต์คันหนึ่งอะ supply chain มันยาวขนาดไหน ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่ารถยนต์คันหนึ่งรถยนต์แบบไม่ใช่รถไฟฟ้านะรถน้ำมันสันดาปเนี่ยใช้ชิ้นส่วนผลิตรถยนต์คันนี้ถึง 30,000 ชิ้น ซึ่งไอชิ้นส่วน 30,000 ชิ้นเนี่ยมันก็มาจากนู่นจากนี่จากนั่นจากโรงงานกระจก จากโรงงานกระจกข้างจากโรงงานเบาะจากโรงงานช่วงล่างจากโรงงานล้อคือมันมาแบบหลายที่แล้วก็มันมารวมกันเพราะฉะนั้น supply chain ของรถยนต์คันหนึ่งอะยาวมากๆ หรืออย่างเสื้อผ้ามันอาจจะไม่ได้ supply chain ยาวเท่ารถยนต์แต่ถ้าไปเทียบกับภาคบริการภาคเกษตรเสื้อผ้าก็ยังมี supply chain ที่ยาวมากอยู่ดี ว่าเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยเส้นใยนะครับเส้นใยก็ต้องมาจากที่หนึ่งคนที่เอาเส้นใยไปทอเป็นผ้าก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งเป็นโรงงานขายผ้า คนที่เอาผ้ามาตัดให้เป็นตัวเป็นตัวแบบเนี้ยก็จะเป็นอีกที่หนึ่งรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในเสื้อผ้ายกตัวอย่างเช่นกระดุมซิปกางเกงหรือว่าเชือกร้อยกางเกงอะไรพวกเนี้ยยางเอวกางเกงมันก็มาจากหลายๆที่นะครับคือถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมอ่ะข้อดีเลยก็คือ supply chain มันจะยาว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมนะครับก็คือแรงงานในประเทศอาจจะได้อัปเกรดฝีมือจะได้พัฒนาทักษะให้เป็นแรงงานที่เทพขึ้น อย่างคนไทยอ่ะที่เก่งเรื่องเครื่องยนต์เก่งเรื่องซ่อมรถอ่ะเพราะว่าในสมัยมีอยู่สมัยหนึ่งครับไทยอ่ะได้รับอานิสงส์จากญี่ปุ่นก็คือเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ที่สำคัญของญี่ปุ่น ก็เลยทำให้แรงงานในไทยอ่ะได้รับการพัฒนาทักษะในการซ่อมรถยนต์ในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ซึ่งมันก็แบบอัปเกรดแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับแรงงานเยอะขึ้น แต่อย่างภาคบริการสมมติผมเปิดโรงแรมน้องหมูเด้งอย่างเงี้ยผมก็อาจจะได้พัฒนาทักษะบ้างคุยกับลูกค้าเก่งขึ้นบ้างบริหารจัดการอะไรดีขึ้นบ้าง แต่ว่าถ้าเทียบกับภาคอุตสาหกรรมการพัฒนาทักษะของภาคอุตสาหกรรมจะเห็นชัดกว่าแล้วก็จะก้าวกระโดดมากกว่านะครับหรืออย่างภาคเกษตรถ้าผมเป็นชาวนาผมเกี่ยวข้าวผมก็มีทักษะด้านการเกี่ยวข้าวอย่างเดียวไม่ได้พัฒนาทักษะอะไรอย่างอื่นไปเพราะว่าคือด้วยธรรมชาติของภาคเกษตรอะมันก็จะมีแค่เก็บเกี่ยวแล้วก็ไปหาปลาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะมากนักนะครับเพราะว่างานที่ทำมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนภาคอุตสาหกรรมนอกจากข้อดีที่ได้พัฒนาทักษะของแรงงานแล้วนะประเทศก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยถ้าเราสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมอย่างแบบเหมาะสมอย่างญี่ปุ่นที่เขาทำรถโตโยต้าเก่งหรืออย่างเกาหลีที่เขาทำเครื่องใช้ไฟฟ้าซัมซุงเก่งทำรถฮุนไดเก่งอันเนี้ยเมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำเก่งเลยนะแต่ว่าประเทศเขามีมาตรการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมทำให้โตโยต้าทำให้ฮุนไดทำให้ซัมซุงอ่ะเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนก้าวมาเป็นชั้นนำของโลกได้ในทุกวันนี้แล้วคือพอประเทศมีขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีอ่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันโดน disrupt อะไรแล้วก็ใช้ความสามารถด้านเทคโนโลยีนั้นน่ะ มาแก้ปัญหาในประเทศได้ อย่างกัวเตมาลาที่ทำแมลงสีแดงหรืออย่างเปรูที่ทำขี้นกอ่ะเขาไม่ได้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีพอเขาโดน disrupt ขี้นกโดน disrupt แมลงสีแดงไปเขาก็เลยไปต่อไม่เป็น แต่ถ้าเขามีเทคโนโลยีอยู่ในประเทศเขาสังเคราะห์สีได้เองเขาทำปุ๋ยได้เก่งเขาก็จะยังอยู่รอดในโลกใบนี้ได้นะครับอย่างเนเธอร์แลนด์อย่างอิสราเอลอย่างเงี้ยเขาเป็นประเทศที่พื้นที่น้อยมากเลยนะแต่ว่าเขามีผลผลิตทางการเกษตรที่เยอะมากเพราะเขาใช้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการทำการเกษตรทำเรือนกระจกให้ควบคุมอุณหภูมิให้ปลูกพืชได้หลายชนิดในเวลาเดียวกันของแต่ละปี หรือว่าทำเทคโนโลยีปลูกพืชไร้ดินปลูกพืชแบบเป็นชั้นๆทำให้พื้นที่นิดเดียวแต่ก็ปลูกพืชได้เยอะแล้ว อิสราเอลนี่ยิ่งหนักเลยนะเพราะว่าพื้นที่เขาเป็นทะเลทรายอ่ะโดยธรรมชาติเขาไม่น่าจะปลูกพืชอะไรได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเขาใช้เทคโนโลยีนี่แหละช่วยให้ปลูกพืชได้เยอะขึ้น แล้วยิ่งก็อย่างที่เราเห็นนะมีสงครามขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกผลิตผลทางการเกษตรได้เยอะมาก และอีกข้อดีหนึ่งคือภาคอุตสาหกรรมอ่ะสามารถเล่นกับต้นทุนได้ง่ายกว่าภาคอื่นๆ สมมุติผมเป็นโรงแรมน้องหมูเด้งใช่ไหมผมก็ลดต้นทุนบ้านหลังเนี้ยไม่ได้เยอะหรอกอย่างมากก็ไปเปลี่ยนหลอดประหยัดไฟไปเปลี่ยนแอร์เบอร์5อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วเราอยากลดต้นทุนมันมีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลยคือเราเพิ่มจำนวนเราเคยผลิตเสื้อวันละ10,000ตัวแล้วก็เพิ่มไปเป็นผลิตเสื้อวันละ100,000ตัวเราก็จะได้วัตถุดิบที่มันถูกขึ้นแล้วต้นทุนต่อหน่วยก็จะน้อยลงกำไรต่อหน่วยก็จะมากขึ้นก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมยังไม่หมดนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมก็คือจะทำให้สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานน่ะดีขึ้นไปตามด้วยเราเคยสังเกตไหมครับว่าถนนน่ะไปภาคตะวันออกอ่ะมันเทพกว่าถนนไปภาคอื่นเยอะเลยเพราะว่าภาคตะวันออกมีนิคมอุตสาหกรรมนะครับสมัยก่อนเป็น Eastern Seaboard สมัยเมื่อไม่นานมานี้ก็เป็น EEC คือเป็นบริเวณที่เขาเน้นภาคอุตสาหกรรมหนักมากในภาคตะวันออกเขาก็เลยต้องสร้างถนนดีๆเพื่อรองรับการขนส่งในภาคอุตสาหกรรมอันนี้ก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นผลพลอยได้จากการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมละกันก็คือเราจะมีสาธารณูปโภคมีถนนที่ดีมีน้ำไฟที่ดีในบริเวณที่พัฒนาภาคอุตสาหกรรมแล้วก็อาจจะมีดีเบตมาจากภาคบริการนะครับว่าแบบเอ้ยภาคบริการอ่ะก็ทำเงินได้เยอะนะมันจะมีแบบเขาเรียกว่าเป็นภาคบริการขั้นสูงอยู่อย่างเช่นทนายความนักบัญชีหรือว่าพนักงานไอทีชั้นสูงที่แบบโหรายได้ต่อหัวเขาเยอะมากเลยภาคอุตสาหกรรมอะเทียบไม่ได้หรอกแต่ก็จะมีดีเบตจากภาคอุตสาหกรรมเหมือนกันว่าแบบไอ้พวกภาคบริการชั้นสูงพวกนั้นน่ะถ้าไม่มีภาคอุตสาหกรรมอะภาคบริการชั้นสูงพวกนั้นน่ะจะเอาลูกค้าจากที่ไหนเพราะว่าลูกค้าจากภาคบริการชั้นสูงพวกนั้นก็มาจากภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักเลยอย่างเช่นการเงินกฎหมายประกันภัยอย่างเงี้ยครับการเงินกับประกันภัยในระดับที่ซับซ้อนมากๆที่ต้องใช้แบบคนที่เงินเดือนสูงๆค่าตัวแพงๆมาทำอ่ะมันก็ต้องเป็นการเงินหรือประกันภัยที่มา support ภาคอุตสาหกรรมนี่แหละก็ยกตัวอย่างนะครับผมในฐานะที่เคยเป็นทนายความเป็นภาคบริการที่เป็นชั้นสูงที่เขานิยามกันเนี่ยก็ลูกความของผมส่วนมากนะก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรมนี่แหละอย่างเช่นเป็นโรงงานปลากระป๋องเป็นบริษัทขายทีวีหรือว่าเป็นโรงงานรถยนต์นะครับก็คือเป็นแบบภาคอุตสาหกรรมหมดเลยผมก็เลยเห็นด้วยนะครับว่าภาคอุตสาหกรรมเป็นลูกค้าคนสำคัญของภาคบริการชั้นสูงถ้าเราส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมมากพอ ภาคบริการชั้นสูงก็จะเติบโตตามไปด้วยนะครับพูดมาจนถึงตอนนี้โอ้โหทำไมภาคอุตสาหกรรมมันดีขนาดนี้แต่ทำไมประเทศเราถึงไม่ได้ส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักขนาดนั้นคือภาคอุตสาหกรรมอ่ะมันมีข้อดีเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียแรกคือมันใช้เวลาบิวนานมากนะครับสำหรับภาคอุตสาหกรรมคือการที่เราจะส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมมันไหนแบบเติบโตขึ้นมาเป็นแบบดาวรุ่งเป็นตัวแบกเป็นเดอะแบกเศรษฐกิจประเทศได้อะมันใช้เวลานานมากบางทีเป็น10ปี20ปีก็มีแล้วธรรมชาติรัฐบาลไทยอ่ะเขาไม่ได้มองการไกลขนาดนั้นไงเขามองแค่ว่าแบบ4ปีเนี่ยฉันจะทำยังไงก็ได้ให้4ปีหน้าฉันได้รับการเลือกตั้งกลับมาเขาก็เลยไปส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวไปส่งเสริมภาคเกษตรดีกว่าที่แบบมันเห็นผลเลยภายใน4ปีมันจะได้คะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าไปส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมโอ้โหไม่รู้ว่าจะทันได้ใช้หรือเปล่าสมัยนั้นอาจจะเลิกเล่นการเมืองไปแล้วก็ได้ก็ไม่ต้องส่งเสริมมันหรอกภาคอุตสาหกรรมแล้วอีกข้อเสียหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมนะครับก็คือถ้าเราทำอะไรบางอย่างกับภาคอุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้คนในชาติเสียประโยชน์เป็น10ปี20ปีเลยยกตัวอย่างอย่างที่ญี่ปุ่นนะครับการที่เขาจะบิวโตโยต้าขึ้นมาให้เป็นรถยนต์ชั้นนำของโลกอะตอนแรกคนญี่ปุ่นโตโยต้าเนี่ยก็ไม่ได้ทำรถยนต์เก่งขนาดนั้นแต่ถ้าญี่ปุ่นอะปล่อยให้รถยนต์จากตะวันตกจากยุโรปจากอเมริกาเข้ามาแข่งในประเทศญี่ปุ่นได้ปกติอะก็ไม่มีใครซื้อโตโยต้าเพราะว่าโตโยต้ามันแพงกว่าแล้วมันก็ห่วยกว่าด้วยญี่ปุ่นก็เลยใช้วิธีตั้งกำแพงภาษีสูงๆนะครับทำให้รถยนต์จากตะวันตกอ่ะเข้ามาในญี่ปุ่นได้ยากโตโยต้าก็เลยมีโอกาสแบบตั้งไข่แล้วก็เดินได้นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่ในระหว่างที่โตโยต้ายังไม่เก่งอ่ะคนญี่ปุ่นก็ต้องทนใช้รถที่ทั้งห่วยแล้วก็แพงไปเป็น10ปี20ปีเลยซึ่งถ้าทำอะไรแบบนี้ในประเทศไทยอ่ะรัฐบาลก็จะเสียคะแนนเสียงไงถึงแม้ว่ามันจะดีกับประเทศไทยในอีก10-20ปีข้างหน้าแต่ใน4ปีเนี่ยยังไงก็โดนคนมองว่าแบบเฮ้ยแกทำอะไรของแกวะทำไมฉันต้องใช้แต่ของห่วยๆด้วยวะทำไมแกไปปิดโอกาสไม่ให้ของดีๆเข้ามาในประเทศเราวะก็เลยไม่ได้มีรัฐบาลชุดไหนที่เลือกที่จะไปส่งเสริมอุตสาหกรรมแบบเต็มที่ขนาดนั้นหรืออย่างเกาหลีนะครับเกาหลีโหดกว่าญี่ปุ่นอีกนะญี่ปุ่นเขาแค่ตั้งกำแพงภาษีใช่ไหมแต่เกาหลีอ่ะห้ามนำเข้าเลยจะมีอยู่ยุคนึงที่คนเกาหลีอยากกิน M&M ต้องไปแอบกินนะเพราะว่าการนำเข้า M&M เป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่การกีดกันขนมจากตะวันตกอ่ะก็เลยทำให้ขนมเกาหลีนะครับเฟื่องฟูมาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นลอตเต้ที่แบบมีขนมเยอะแยะมากมายน่ากินมากนะครับก็เกิดจากการห้ามการนำเข้าขนมตะวันตกแล้วก็เลี้ยงให้ลอตเต้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นขนมระดับโลกได้แต่ยังไงผมก็เห็นว่าเราอ่ะควรส่งเสริมอุตสาหกรรมเพราะว่าภาคอื่นอ่ะมันปี๊ดขึ้นมาอ่ะทำรายได้ดีขึ้นมาแล้วมันก็หายไปทำรายได้ดีขึ้นมาแล้วมันก็หายไปแต่ภาคอุตสาหกรรมจะเป็นกระดูกสันหลังให้กับประเทศได้ในระยะยาวเราต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างบ้างเพื่อว่าเราจะได้มีโครงสร้างอุตสาหกรรมในประเทศที่แข็งแกร่งตอนนี้เราก็รู้จักทั้ง3ภาคไปแล้วนะครับว่าแต่ละภาคมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยว part สุดท้ายผมจะนำเสนอความเห็นของผมว่าทำไมภาคการท่องเที่ยวอ่ะไม่ควรเป็นเดอะแบกให้กับประเทศไทยของเราคือภาคการท่องเที่ยวเป็นเดอะแบกของประเทศเรามานานแล้วคิดอะไรไม่ออกก็บอกภาคการท่องเที่ยวโอ้ยแย่จังเลยไตรมาสนี้ GDP ตกเราไปกระตุ้นการท่องเที่ยวดีกว่า GDP จะได้กลับมา เอ๊ะทำไมรอบนี้คนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยกันเลยเราไปกระตุ้นให้คนไปเที่ยวดีกว่าคนจะได้จับจ่ายใช้สอยคือภาคการท่องเที่ยวมันรับจบตลอดแล้วมันก็เป็นเดอะแบกของเศรษฐกิจไทยแต่แบบมันไม่ใช่ไงด้วยลักษณะของการท่องเที่ยวครับด้วยข้อแรกเนี่ยที่มันไม่ควรเป็นเดอะแบกเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเป็นภาคที่เกาะติดกับกระแสเป็นส่วนมากตอนนี้เราเห็นคนไปดูน้องหมูเด้งกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนจะไปดูน้องหมูเด้งด้วยปริมาณประมาณเนี้ยอีกกี่ปีไม่รู้ว่าน้องหมูเด้งโตแล้วคนจะยังไปดูน้องหมูเด้งเท่านี้กันหรือเปล่าขอยกตัวอย่างที่นึงนะครับคือที่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ที่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์น่ะเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องกงกรรมก็นานแล้วแหละตอนที่ละครออกใหม่ๆอ่ะคนแบบอุ้ยอยากตามรอยกงกรรมตอนที่ละครออกใหม่ๆคนก็อยากตามรอยกงกรรมนะครับก็ไปเที่ยวที่ชุมแสงนครสวรรค์กันเยอะมากเกิดตลาดใหม่ขึ้นคือปกติตรงนั้นมันก็เป็นตลาดโบราณแหละก็มีแม่ค้าบ้างแต่พอคนไปเที่ยวกงกรรมทีนี้โอ้โหเปิดเป็นตลาดใหญ่เลยชาวบ้านก็มีรายได้กันจากช่วงนั้นเยอะมากนะครับแต่ตอนเนี้ยลองกลับไปที่ชุมแสงนครสวรรค์สิร้านค้าแทบจะไม่มีแล้วนะเหลือเปิดอยู่แค่ร้าน2ร้านเองคือมันเงียบลงไปเยอะเพราะว่าละครมันก็จบไปหลายปีแล้วนะครับหรืออย่างวัดพระธาตุวายโยนะครับที่อยู่ที่ฉะเชิงเทราบ้านผมเองวัดพระธาตุวายโยเนี่ยเคยบูมขึ้นมาช่วงนึงเพราะว่าเคยมีคนไปขอหวยแล้วถูกแล้วอยู่ดีๆไปตั้งชื่อหลวงพ่อว่าเป็นหลวงพ่อปลดหนี้คือผมตั้งแต่ผมรู้จักวัดพระธาตุวายโยมาผมก็ไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อก็จะชื่อหลวงพ่อปลดหนี้นะแต่พอคนถูกหวยแล้วปลดหนี้ได้ไงเขาก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อปลดหนี้ทีเนี้ยคนแห่กันมาวัดพระธาตุวายโยแบบแห่แห่แห่มาชาวบ้านก็มีรายได้อยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้วัดพระธาตุวายโยก็กลับไปเงียบเหมือนเดิมแล้วนะก็คือไม่มีคนแล้วมันเลยเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวคือมันเป็นธรรมชาติอะคือถ้ากระแสมาคนก็มากระแสหายคนก็หายมันเลยไม่ควรเป็นเดอะแบกไงเพราะว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้นอกจากเรื่องกระแสแล้วนะครับมันยังจะมีแบบความไม่แน่นอนในส่วนอื่นอีกที่อาจจะกระทบกับการท่องเที่ยวผมยกตัวอย่างหินช้างที่ไต้หวันนะครับหินช้างเป็นหินรูปช้างที่อยู่ริมทะเลคนก็แห่กันไปถ่ายรูปแม่ค้าก็ไปขายของแถวนั้นกันวันดีคืนดีหินช้างหักหินช้างกลายเป็นหินโง่ๆและทีนี้ก็ไม่มีใครไปเที่ยวหินช้างแล้วนะครับแม่ค้าแถวนั้นก็ไม่มีรายได้แล้วหรืออย่างที่เห็นชัดๆเลยที่พวกเราเผชิญด้วยกันมาก็คือโควิดอยู่ดีๆมีโรคระบาดโรคนึงปิดทั้งโลกอันเนี้ยท่องเที่ยวก็โดน shutdown ไปเลยนะครับหรืออย่างแผ่นดินไหวนะครับที่ไต้หวันจะมีอุทยานแห่งชาติอันนึงชื่อว่าทาโลโกะเป็นอุทยานที่สวยมากเลยนะมีน้ำสีฟ้าๆไหลในร่องหินแต่เนี่ยวันดีคืนดีแผ่นดินไหวอุทยานก็ปิดไปแบบหลายเดือนเลยที่ไทยแม้ว่าจะไม่มีแผ่นดินไหวรุนแรงแต่ก็เกิดอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับน้ำท่วมใหญ่ครั้งล่าสุดทำให้น้ำตกทีลอซูน้ำตกที่สวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศกลายสภาพไปแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมได้แค่ไหนอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวไม่ควรเป็นเดอะแบกคือการท่องเที่ยวมีความ seasonal สูงมากคือบางที่อ่ะเที่ยวได้แค่ไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์เองยกตัวอย่างอย่างเช่นภูลมโลนะครับภูลมโลคนก็ไปดูดอกพญาเสือโคร่งกันเป็นสีชมพูแบบโอ้โหทั้งแผงสวยมากภูลมโลถ้าจะเห็นแบบสีชมพูทั้งแผงแบบนั้นอ่ะเห็นอยู่แค่สัปดาห์เดียวเองนะแล้วก็ถ้าจะพอเห็นดอกพญาเสือโคร่งอ่ะเห็นได้แค่เดือนเดียวเองคือช่วงเวลาที่เที่ยวได้สั้นมากหรืออย่างที่เรารู้กันว่าแบบไปเที่ยวทะเลก็ไม่ควรไปหน้าฝนไปเที่ยวภูเขาทางเหนือก็ไม่ควรไปแบบหน้าร้อนที่คาบเกี่ยวหน้าหนาวที่ทุกคนเผาป่ากันคือมันมีความ seasonal สูงมากมันไม่ได้แบกเราได้ทั้งปีเหมือนอุตสาหกรรมที่แบบไม่ว่าจะเดือนไหนปีไหนมันก็ผลิตของมันได้อยู่อย่างนั้นและอีกข้อเสียหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงกับภาคการเกษตรที่ทรัพยากรมันมีวันหมดไปอ่าวมาหยานะครับเป็นอ่าวที่สวยงามมากที่อยู่ที่กระบี่แน่นอนว่าพอมันสวยขนาดนั้นคนก็แห่กันไปเที่ยวนะครับทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเรือก็ขับเข้าไปจอดในอ่าวมาหยาธรรมชาติตรงนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัวจนรู้ตัวอีกทีอ่าวมาหยาธรรมชาติก็พังไปเรียบร้อยแล้วแต่พอโควิดลงธรรมชาติที่อ่าวมาหยาได้ฟื้นตัวเราเลยจำได้ว่าแบบเอ้ยอ่าวมาหยามันเคยแบบธรรมชาติสมบูรณ์ขนาดนี้ ฉลามดำที่มันเคยหายไปก็กลับมาอยู่ในอ่าวมาหยา คืออันนี้มันโชคดีไงที่มันฟื้นตัวกลับมาได้ แต่ถ้ามันฟื้นตัวกลับมาไม่ได้เนี่ยก็คือหายไปเลยนะครับ แล้วถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนเดิม อย่างเช่นหินช้างไต้หวันที่มันหักไปแล้วเนี่ย คนก็จะไม่กลับมาเที่ยวแล้ว เนี่ยคือมันมีอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบมีความไม่แน่ไม่นอนสูงมากใน sector การท่องเที่ยว ข้อเสียหนึ่งของภาคการท่องเที่ยวนะครับก็คือมันเพิ่มมูลค่ายาก อย่างภาคอุตสาหกรรมอ่ะถ้าแรงงานเก่งขึ้นแรงงานก็ทำเงินได้เยอะขึ้น อัปเกรดจากแบบช่างประกอบธรรมดาไปเป็นแบบช่างประกอบขั้นสูงเนี่ยก็ได้เงินเยอะขึ้นแล้ว แต่อย่างภาคการท่องเที่ยวนะครับผมยกตัวอย่างถ้ำนาคา คือเราไปเที่ยวกันยังไงอ่ะไกด์ถ้ำนาคาก็ได้เงินเท่าเดิม อย่างมากก็ทำรอบได้เยอะขึ้น อาจจะได้เพิ่มขึ้นรอบหนึ่งสองรอบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้อัปเกรดขนาดนั้นนะครับไม่เหมือนภาคอุตสาหกรรมนะถ้าสมมติเป็นอ่ะโรงงานผลิตพลาสติก แล้วทำพลาสติกที่มันเทพกว่าเดิมได้แข็งแรงกว่าเดิมได้ มันก็ขายราคาได้เยอะขึ้น แล้วมันไม่ได้กระทบแค่อันเดียวไงไม่ได้แบบเป็นครั้งต่อครั้งไปเหมือนภาคบริการเหมือนภาคเกษตร คือถ้าเราทำพลาสติกที่เทพขึ้นได้แล้วเราขายอยู่เดือนละ100,000กล่องอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบคูณไป 100,000 ต่อเดือนเลยนะ คือสเกลมันต่างกัน นอกจากนี้ภาคการท่องเที่ยวก็ยังมีข้อเสียที่พูดไปแล้วอีกนะครับ อย่างเช่น supply chain สั้นแล้วก็มันสเกลยากด้วย แต่ภาคการท่องเที่ยวก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวอ่ะเป็นภาคที่ได้เงินเร็ว แล้วก็ได้เงินไปถึงชาวบ้านเลย คือถ้าอยากให้ชาวบ้านแบบได้เงินเร็วที่สุดอย่างเช่นเชียงรายที่น้ำท่วมเนี่ยก็ควรใช้ภาคการท่องเที่ยวนี่แหละแบกเงินไปให้ชาวบ้านที่เชียงรายเชียงใหม่กันไอ้มาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แบบอะไรนะช่วยออกเงิน 400 เนี่ยผมว่าติงตองนะ คือสมมุติผมมี plan ที่จะนั่งอยู่บ้านเฉยๆอะแล้วรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวเหนือสิเดี๋ยวให้เงิน 400 ผมคงจะแบบ ลุกจากบ้านอุ๊ยอยากไปเที่ยวเหนือจังเลยได้เงินตั้ง 400 มันก็คงไม่มีอะไรแบบนี้มันแบบมันไม่ make sense นะครับเราควรจะหามาตรการอื่นที่มันดีกว่านี้ที่เชิญชวนคนให้ไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายเพื่อที่จะเอาเงินน่ะไปช่วยชาวบ้านที่บอบช้ำจากการโดนน้ำท่วมอย่างหนักคือถ้าเปรียบภาคการท่องเที่ยวเป็นยา มันควรจะเป็นยาฉีดที่แบบฉีดเลยเห็นผลเลย แต่ว่าไม่ได้เห็นผลยั่งยืน ไม่ควรจะมาเป็นเดอะแบกตลอดไปเหมือนที่ประเทศไทยกำลังใช้อยู่แบบทุกวันนี้ แล้วก็ภาคการท่องเที่ยวอ่ะควรอยู่ในฐานะใช้เป็นตัวเสริมมากกว่า ก็คือมีภาคอุตสาหกรรมเป็น base แล้วก็ถ้าจังหวัดไหนแบบมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆก็เสริมขึ้นไปจากอุตสาหกรรมอีก step หนึ่งเพราะว่าสมมติเกิดโควิดเกิดหินพังเกิดแผ่นดินไหวอะไรขึ้นมาแล้วภาคการท่องเที่ยวมันวูบไปอ่ะอย่างน้อยเรายังมีอุตสาหกรรมที่แบบเป็นตัว rely on อยู่ไม่ใช่ว่าเราไปพึ่งการท่องเที่ยวหมดอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งการท่องเที่ยวมันวูบไปอ่ะคนก็เดือดร้อนนะครับการที่ประเทศเราอ่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเป็นหลักตลอดมาผมเลยมองว่ามันไม่ถูกฟังก์ชันซะทีเดียว อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่เราแบบไม่ส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมนี่แหละที่ทำให้ประเทศของเราอ่ะไม่ได้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วสักทีเพราะว่ารายได้เรามันก็อยู่แค่เนี้ยส่งเสริมไปมันก็ไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มอะไรเท่าไหร่ไม่เหมือนภาคอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีเจ๋งๆเข้ามาทำให้บุคลากรเก่งขึ้น supply chain ยาวแต่เราไม่ได้ไปส่งเสริมตรงนั้นไงเพราะเรามองว่ามันแบบมันใช้เวลานานมันแบบโอ้ยกว่าจะเห็นผลตั้ง 20-30 ปีก็เลยไม่ค่อยไปส่งเสริมตรงนั้น ก็เลยเริ่มเห็นผลทุกวันเนี้ยว่าแบบชาวบ้านเขาก็เริ่มพัฒนาแล้วกันไปแล้วเพราะว่าเขามีอุตสาหกรรมในประเทศที่มันแข็งแรงแต่ของเราก็แบบที่เห็นเนี่ยแหละแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับอุตสาหกรรมที่แบบเราพอมีอยู่บ้างอ่ะซึ่งเป็นตัวแบกภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยอ่ะ คือรถยนต์สันดาปกับ hard disk drive คือ 2 อย่างเนี้ยแบกหนักๆ แต่ตอนนี้มันมีรถไฟฟ้าแล้วมันก็มีแบบ SSD ซึ่งเป็นแบบ hard disk drive แบบใหม่ที่มา disrupt รถยนต์สันดาปกับ hard disk drive ที่เราแบบเราเก่งอยู่อะสถานการณ์ตอนนี้ก็เลยคือภาคอุตสาหกรรมเราอ่อนแอมากนะ ก็เดี๋ยว EP ต่อๆไปของซีรีส์ทำไมประเทศไทยกำลังพัฒนาตลอดไปเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องรถไฟฟ้าแล้วก็เรื่อง hard disk drive กันรวมไปถึงเรื่องที่ว่าแบบเอ้ยทำไมเราไม่ได้ตั้งใจพัฒนาภาคอุตสาหกรรมแต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงนึงนี่ที่อยู่ดีๆเราก็รวยขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แค่โชคดีนะครับเราก็แค่แบบทำโป๊ะเป๊ะไปตามเรื่องตามราวไปแล้วอยู่ดีๆญี่ปุ่นเขาโดนให้ย้ายฐานการผลิตเขาเลยมาที่เราแบบโป๊ะเชะรวมถึงจะไปลงรายละเอียดกันนะครับว่าแบบญี่ปุ่นเขาปกป้องโตโยต้ายังไงให้โตโยต้าพังงาดขึ้นมาเป็นรถชั้นนำของโลก เกาหลีเขาปกป้องฮุนไดปกป้องซัมซุงยังไงให้พังงาดขึ้นมากลายเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลก ถ้าชอบซีรีส์ทำไมประเทศไทยกำลังพัฒนาตลอดไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะครับ หรือว่ามีความเห็นยังไงกับซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ